แหมเมื่อมันดีแล้วเนี่ยใครๆก็อยากจะซื้อหุ้นกำไรเป็นหมื่นล้าน รัฐบาลนี้จะให้เพิ่มกรรมการฟื้นฟูเพิ่มกระทรวงคมนาคมอีกหนึ่งกระทรวงคลังเพิ่มอีกหนึ่งตกลงก็เลยเป็น5 3คนจะเป็นคนของรัฐบาล อีก2คน ไม่ใช่โหวตอะไร3คนมันก็ชนะ เหลือปิยสวัสดิ์กับชาญศิลป์ที่ไม่ใช่ สั่งไม่ได้แต่3คนนี้สั่งได้ผมเคยเป็นบอร์ดท่าอากาศยาน ลักษณะคล้ายๆกันเลย มันมีบางเรื่องที่เราถกกันแทบตายเอาข้อมูลมาดูเอาตัวเลขมาดูเราตัดสินใจจะทำยังไงเพื่อให้มัน ไม่เสียหายเกิดความรุ่งเรืองขึ้นเสร็จแล้วคนกระทรวงคมนาคมกับคนกระทรวงคลังก็บอกว่าได้รับนโยบายมาว่าให้เอาอย่างนี้ ผมยังเคยพูดในที่ประชุม และปล่อยให้เราถกกันทำไม ว่าหลังคุณก็สรุปไปเลยก็แล้วกัน นี่แหละครับ เพราะนโยบายมันมาจากการ รู้สึกว่าควรต้องเป็นอย่างนั้นควรต้องเป็นอย่างนี้มันเกิดความเสี่ยงไปหมดเลยกับคนทำงานและขณะเดียวกันไม่รู้ว่าวันนี้ลุกจากเตียงข้างซ้ายลุกจากเตียงข้างขวาหรือใครแหย่ใครบังคับใครกดดันใครร้องขอให้เอายังไงเพื่อผลประโยชน์ของใครยังไง